ตอนนี้เราอยู่ที่กำลังอยู่ที่ตลาดไทครับ เราอยู่ตรงบริเวณ ผักเมืองหนาว นะ เราจะไปเลือกดูผักที่ใช้สำหรับสลัดกันนะครับ นี่ ผักเมืองหนาวอยู่นี่นี่เอง หาทางออกดิรูนี้เข้าได้ไหม ได้ไป โอ้โหคึกคักมากเลยนะฮะโอ้ตอนนี้ของกำลังลงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูผักเมืองหนาวกัน ระวังรถชนนะครับผม มาตลาดไทต้องมีสตินะฮะตอนนี้ของกำลังเข้านะครับ ผักเมืองหนาว หนาวสมชื่อ ตัดหน้ามอไซค์นี่หน้ารถยนต์นี่ไป ครับ ไป ก็นี่เองผักเมืองหนาว เดี๋ยวเราไปดู ราคาของกัน โอ้นี่เห็ดหอมก็มีเห็ดหอมแห้ง เห็ดหอมแห้ง อันนี้โลกี่โลจ้ะพี่ ครึ่งโลเท่าไหร่
150 บาท
อ๋ออันนี้ไซส์เล็กใช่ไหมไม่ใช่ไซส์กลางใช่ไหม โอเค โลละ150เดี๋ยวไปดูอีกไซส์หนึ่งก่อน อันนี้แครอท1ลัง120 บาท
เราซื้อร้านไหน
ที่นี่ ร้านฝั่งโน้น
ไม่ใช่ไอ้แตงกวา
แตงกวาร้านฝั่งโน้น ร้านเดียวกับไอ้กระหล่ำม่วงใช่ไหม
อ่า ไปดูแครอทก่อน
ที่นี่ก็จะขายทั้งขายปลีกขายส่ง นะฮะ
เดี๋ยวขากลับค่อยมาซื้อก็ได้มั้ง
คืออะไรเอ่ย
แครอทอ่ะ
สั่งไว้ก็ได้ให้มันไปส่งที่รถก็ได้ได้แต่ได้หมด เมื่อกี้เราเจอเห็ดหอมโลถุงหนึ่งครึ่งโล150
เท่าไหร่
150
แล้วเราซื้อเท่าไหร่แมคโคร
เราซื้อ100 200 กว่าบาท
เท่าไหร่
ครึ่งโลเหมือนกันมั้งก็น่าจะครึ่งโลเหมือนกันนะ
เออ
ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราต้องซื้อกระเทียมด้วยนะอันเนี้ย
แครอทอยู่
ไปดู ตรงไปทางนี้ก็ได้อะลดน้อยหน่อยอันนี้ร้านที่เรามาซื้อประจำนะ ซื้อประจำ ทั้งกะหล่ำม่วงแล้วก็แตงกวานะครับ เดี๋ยวไปดูกันราคาเป็นยังไง
อ่ะ กำลัง
จะเดินนี่คือกะหล่ำม่วง และแตงกวา
เอากี่ลูก
กิโลละ50 บาทสดใหม่เอาโลนึง
เอาโลหนึ่ง
กะหล่ำม่วงอ่ะ
ม่วง35จ้า
35กะหล่ำม่วงสัก2 ลูกเอาหัวใหญ่หน่อย
สองลูกหัวใหญ่
หัวใหญ่2 ลูก
จ้ะ อันนี้ผักคอส เราเรียกว่าผักคอส เอาไว้ทำซีซ่าสลัด เนี่ย
คอสจากกิโลละ
60 บาท
60 บาท
ตอนนี้60 บาท
นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่3 4
4 สิงหา
สิงหา
2566อันนี้ที่นี่เขาเรียกอะไรคะ
ผักกาดหอมจ้ากิโลละ60 จ้า
อ๋อ อันนี้ผักกาดหอมจีน หรือเราภาษานั้นเขาเรียก green coral green coral เอาใช้แทน green oak เวลา green oak ขาดตลาด
หรือกินโอ๊กแพงมากๆ
<laughs> ช่วงที่ green oak แพงมากๆเราใช้แทนได้
<laughs> สู้ไม่ไหว
ถ้าหน้าร้านเขาจะรู้จักในนามผักกาดหอมจีน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่
อันนี้ green oak
เทพบุตรของเรา
ตอนนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
กิน100 บาทจ้า
100ตอนนี้ 100
100
110 บาทจ้า
red oak 110 บาท เพราะปลูกยากกว่า
เล็กออส110
อันนั้นละจ้ามะเขือเทศ
100 บาทจ้า
มะเขือเทศราชินีโลละ100 บาท
ลูกใหญ่มากเลยไม่ใช่ราชินีแล้วเนี่ย
เอาไปด้วยไหม
เป็นพ่อราชินีแล้วลูกใหญ่มากเลย
ป้าเอาไปด้วยไหม เอาอะไรอีก แค่นี้ใช่ไหม เท่าไหร่จ๊ะ
115 บาทจ้า
115
โอ้แม่ค้าร้านนี้พูดหวานเลยนะจ้าลงจ้าตลอดเลย
ร้านอะไร ให้เครดิตร้านเขาด้วย
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ร้านเจ๊เล็กผักเมืองหนาวจ้า
ร้านเจ๊เล็กผักเมืองหนาวนะเดินเข้ามาซอย2
ขอบคุณค่ะ
เรามาซื้อที่นี่ประจำขอบคุณนะครับ ไป ก็เราได้
ถ่ายบรรยากาศ
แตงกวานะแล้วก็ กระหล่ำม่วงไปละ อีกหนึ่งวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ในการทำสลัดหรือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเรานะครับก็คือกระเทียมนั่นเองนะฮะ
แตงกวาญี่ปุ่น
ไปดูกระเทียมกลีบกัน กระเทียม นี่ของแห้งนะครับเลี้ยวซ้ายก็ได้ฮะ แฟบเข้าไป
นี่ใช่ไหม
อันนี้95นะครับเมื่อกี้เรา คือถ้ามาเดินเนี่ยเช็คราคาได้ นะครับ
ซื้ออย่างนี้ไป
อันนี้80ถ้าไม่แก่นี่80หรือถ้าจะแก่เป็นเม็ดๆให้ก็95นะครับขอค่าแรง15 บาท
อันนี้กระเทียมไทย130
กระเทียมไทยก็มีไซส์
ยังมีเยอะอยู่เนี่ย
น่าจะซื้อไปสักโลนึงอย่างน้อยๆ
เหรอ
คนจัดเดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่าเขามีอันนี้80อันนี้80 80
อันนี้ก็ 80นี่ไงหอมแขกที่เขาใช้กันเนี่ยใช้อย่างนี้นะ
อันนี้หอมแขก
ใช้อย่างนี้
ม่วงมากเลย
ใหญ่ๆ
สีม่วงจัด คือความสนุกของการมาเดินตลาดไทเนี่ยเราจะ search ราคาก่อนนะฮะและที่สำคัญระวังมอไซค์ด้วยครับ
80หมด
<laughs> ทั้งรถเข็นมอไซค์
80ทุกอย่าง
ส่วนมากจะอยู่ที่80 บาทนั้น นะราคาก็จะ ไม่โดดกว่ากันมากครับ ไม่ใช่ว่ายิ่งลึกยิ่งถูกนะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสมมติราคา80ก็85 75
แครอทอยู่ตรงไหนอะ
เราอยู่ตรงนู้น ราคามันจะเป็นราคาแบบว่ากอดคอกันน่ะ นี่ที่สำคัญเนี่ยระวังรถเข็นด้วยโอ้โหชนมานี่ไม่มีการนะครับแต่เจ็บ เอาเป็นว่าล้อทับเท้านี่ก็ร้องเจี๊ยกกันแล้ว นี่ร้านนี้ครับขายกระเทียมของแห้ง80เหมือนกันแต่ถ้าอยากถูกกว่านี้นะครับต้องซื้อเยอะมากๆเลย เป็นถุงแบบ10 โล 20 โลถึงจะถูก
จะดูร้านนี้ไหม
ร้านนี้เป็นไงกระเทียมอ๋อมีหัวเล็กหัวใหญ่80เหมือนกัน
อ๋อ อันนั้นแครอทอยู่ตรงไหน
ถ้าเราอยู่ตรงนี้นี่ไง ร้านเฮียนี่ไงเฮีย
อ๋อเออเห็น
แล้วนี่อีกหนึ่งวัตถุดิบสำคัญ ใช้ทุกๆเมนูอาหารที่ร้านแม่ตะวันทำนะครับไม่ว่าจะเป็นสลัด ไม่ว่าจะเป็นลุยสวนนะครับ ผัดไส้ก็ต้องใช้นั่นก็คือแลคอตไม่ใช่ครับผมแครอทนั่นเอง
ร้านสองรถที่12
ร้านนี้รับประจำวิธีการก็คือสั่ง จ่ายตังค์แล้วเขาจะไปส่งที่รถเราเราบอกทะเบียนเขา นะครับเขาจะไปส่ง
เราบอกว่าจอดที่ไหน
เราบอกว่าจอด
ไปป้ายเขาหน่อย
ลานไหน ร้านชื่อร้านพี่ธนศักดิ์ตลาดไทย2เฮียแครอท
ตอนนี้เท่าไหร่
160ไม่แก่นะ
ไม่แก่
<laughs>
ยังอ่อนเหมือนเฮีย
เอาแก่ก็มีไม่แก่ก็มี ครับผม
เข้ามาดูเช็คของ อ่อนไหม อ่อนเลยหัวเล็กๆละอ่อนเลย160ตอนนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ละอ่อน ธนศักดิ์
ธนศักดิ์ตลาดไทย2ทำไมต้อง2เฮียตรงนี้สาขา 2
ราคาสอง
สาขาสองมีสามสาขา
อ๋อแล้วสาขา1
ตรงนี้แล้วก็ สองอยู่นี่สาม
3อยู่ทางโน้น
ตลาดที่ครับ
ตลาด แตกสาขามาเอามาคุม
อ่อนกว่านี้มีไหม
ไม่มีแล้วนี่สวยสุดแล้ว
ถ้าอ่อนกว่านี้ก็คงยังไม่เป็นแครอทอ่ะอาจจะเป็น
เอาแล้วลังส้มนี่คืออะไรคะ
ไอ้เบอร์สวยเขารัก
ฮะ
เขารักบริษัท
อ๋อคนละบริษัท
อ๋อ
มีหลายยี่ห้อ
ไอ้ลังส้มนี่เท่ากันป่ะ
เท่ากัน
อยากจะเปลี่ยนรังเหรอ
อยากรู้เฉยๆมันต่างกันตรงไหน
อ๋อเท่ากันเหมือนกันเดี๋ยว
อยากรู้แค่อยากรู้เฉยๆ
เฮียแกะให้ดู นี่รังส้ม หัวมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้จะหัวอ่อนเลย อันนี้อ่อนหน่อยอันนั้นก็อ่อนเหมือนกันแต่หัวใหญ่ เอาอันนี้ดีกว่า
อยากลองอันเนี้ย
อยากเพราะว่าเวลาหั่นมันเราหั่นซอยทีละเยอะไง
อืม
อันนี้ซอยที5-6 ลูก เฮียส่งที่รถนะ
ทะเบียนรถครับ
รถเก๋งสีดำ
เก๋งดำ จ่ายตังค์ นอกจากแครอทเขาก็มี หัวไชเท้านะครับ แล้วก็มัน นะ
อารุเซ่
อันนี้ลุย
5 6 2 2
ลุยลุยลุย อันนี้คืออะไรอ่ะลุยคืออะไรอ่ะ
นี่คือประกันขาวครับ
ผักกาดแล้วลุยลุยภาษาอะไร
เฮ้ยภาษาพื้นบ้านภาษา มันรู้ภาษาน่าจะเป็นภาษา
ลุย
คือชื่อสามัญ
คำเดียวคำเดียวนี่รู้เรื่องกันลุยคำเดียว
อ๋อ ภาษาที่รู้กัน
ไม่ใช่ภาษาจีนภาษาเวียดนามไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยอันนี้ก็คือเกรดเดียวกันแต่มาแบ่งถุง อ๋อ อันนี้นี่อู้ลูกใหญ่มาก โลละ80สดสดสวยมาก
สี มีกี่สี สามสีราคาเท่ากันหมดใช่ไหม
สวยมากเลย
ถุงมาเริ่มเลย100หยิบมาเท่าฝ่ามือเทียบฝ่ามือ โอ้
อันนี้มันฝรั่งโลละ260
นะ ได้ของแล้วอ่ะไปกันต่อ
ไปไหนไป
ไป เอากระเทียมสักโลนึงเอาผักมาช่วยหิ้ว
ร้านไหน
ร้านนู่นก็ได้นี่75ร้านเดิมที่เคยซื้อร้านนี้75
อยู่ตรงไหน
นี่ไง
นี่เหรอ เอาโลนึงจ้ะ
อะไรจ๊ะ
เอานี่โลนึง
โลนึง
ร้านพี่กาหลงกับเจ๊เดือนนะ จำหน่ายหอมปอก ปีกส่งหอมหัวใหญ่กระเทียมมันฝรั่งขายทุกอย่าง อยู่ในตลาดกลางๆเลย ลมไม่โดนเลยร้านนี้ <laughs> ร้อน ร้อนมาก
ลมไม่เข้า
ลม อันนี้เรียกกระเทียมโทนใช่ไหม
จ้า
เขาเอาไปดองให้ส่วนมาก
ไปดองเป็นยา
อ๋อไปดองเป็นยา อันนี้ก็หอมแดงโทนนะสิ
อันนี้ทำแดง
หั่นอ๋อ
<laughs> มันหัวเดียวมันเรียกหอมแดงโทนวะ ไม่ใช่นะมีแต่กระเทียมอย่างเดียวที่เรียกกระเทียมโทน คือจะเอากระเทียมแบบแก่ก็ได้นะ
80
แก่80ไม่แก่75ขอค่าแก่5 บาท <laughs>
มะขามก็มีมะขามเปียก
มะขาม
อันนี้ห่อเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้35แม่
ฮะ
35
35
อ๋อสาม
ไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ดอ๋ออันนี้มีเม็ด
อ๋อ
50 บาท
ถ้ามีเม็ด50 บาทไม่มีเม็ด35
อ้าวทำไมมีเม็ดมันต้องถูกกว่าดิ
ไม่ใช่มีเม็ดอะ
อ๋อเม็ดเอาไปคั่วกินได้
ไม่ใช่มันได้น้อยกว่าวะ
มันก็เลยแพงกว่า
ไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดมันคนละอย่าง
มันมีเม็ดเนื้อมันก็น้อยกว่าเข้าใจเข้าใจนึกว่าเม็ดเอาไปคั่วได้เลยมีราคา
ไปซื้อผัก
เดี๋ยวไปดู ผักสดกันนะครับ ต่อไปเราจะไปดูผักสดกัน ก็เป็น หนึ่งในวัตถุดิบที่ใช้กัน ในการทำน้ำจิ้มไม่ว่าจะเป็นสลัดครีมครีมซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มลุยสวนนะครับนั่นก็คือ โหระพาพริก นะครับ ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย ย้ำนะฮะตอนนี้เรายังอยู่ที่ตลาดไทนะครับ โซนของสดนะครับ
30
เรามีร้านประจำที่ซื้อรากผักชีซื้อผักชีก่อนก็คือร้านหัวมุมนี้ นะฮะเราจะซื้อประจำกันทีเดียวเชียว แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราก็จะซื้อพวกโหระพากับผักชีใบเลื่อยนะครับ
25
มาดูผักชีกัน ผักชีมีอยู่สองแบบนะครับผักชีไทยกับผักชีนอก อันไหนผักชีไทย
ไทยอันนี้ อ๋อ
ผักชีไทย รากจะเป็นฝอยๆอย่างนี้
เอากิโล
ผักชีเหรอครึ่งโลพอใช่
ครึ่งโล ครึ่งโล จ้ะ ลากเท่าไหร่ป้าลาก80เหมือนกัน
รากโลละ80ก็เลือกเอาบางคนไม่ได้ใช้ใบใช้รากก็ เลือกเอา
จ่ายแล้วนะ
ไปกันต่อต่อไปก็โหระพากับ ใบเลื่อย ขอถ่ายหน่อยนะ
จ้าถ่ายได้เลยค่ะ
เอาเท่าไหร่
โหระพาเนี่ยเอา
ครึ่งโล
ครึ่งโลใบเลื่อยก็ครึ่งโล โหระพาที่นี่โลละ 25 บาท
กินไม่ทัน กินไม่ทัน
ครึ่งโล15 บาทนะพี่
อันนี้
อันนั้นครึ่งโล30
ครึ่งโล30
ขอมากำนึงที่ครึ่งโล ขอมากำนึง
ดูโอ้โห
อันนี้ครึ่งโล15
จ้ะอันนี้30เป็น45
ถ้าโลหนึ่ง25ถ้าครึ่งโล15
อ๋อ
เอาโลนึงจะเอาถึง
มันเก็บ
ทำไมครึ่งมันต้อง15มันไม่
ครึ่งโลมันก็ต้อง15 บาท เฮ้ยมี12 13 บาทมันไม่มีอยู่แล้ว
เขาก็จะใส่เผื่อไปอยู่แล้วไง
อ๋อ
ขาดอะไรจ้า
60
ขอบคุณค่ะ
75พริก
พริก
และพริกเขียว
พริกเขียวพริกเขียว พริกอยู่ฝั่งนู้นหลังจากได้ใบโหระพาแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักชีเป็นที่เรียบร้อย ก็เหลือพริกนะฮะพริกจินดาพริกเขียวจินดา
ตอนนี้55เท่ากัน ตอนนั้น60 60
นี่คือดงพริกนะครับ อย่ามาตีกันแถวนี้นะ ล้มไปนี่เจ็บเผ็ดด้วยนะครับผม ดงพริก
60 55
พริกเขียวพริกแดง คือพริกก็จะมีสองแบบ แบบที่เด็ดไว้ให้แล้วกับต้องไปเด็ดเองนะครับ ราคาก็จะต่างกันประมาณ5 บาท 5 บาทถึง10 บาทนะครับ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ ขนาดนะครับ
น่ะ50
อ้าวนี่50 บาท
ไปดูสิ
อ๋อมันก็จะเล็กๆหน่อย
อ๋อ
จะไม่สมบูรณ์นะไอ้60ก็จะสมบูรณ์ยันบยุนหน่อย
แล้วก็มี55ปกติ
55ก็ปกติ
พี่เอาโลนึงจ้ะ
พริก เม็ดใหญ่
โลนึง
พริก
มันคือพริก
พริก พริกและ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 พริก
บอกแล้วเมื่อกี้แอร์ก็ส่งไปแล้ว
พี่จ๋าไอ้พริกขี้หนูอะถ้ามันจะเป็นแดงทั้งหมดอะมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เอาไปทำอะไรคะ
หมายถึงว่าจะไปปั่นน่ะพี่
น้ำพริก
เอาเกี๊ยวฟรีๆเหรอ
ไม่แดงแดงแดงล้วนๆอ่ะ
อ๋อแกงล้วนๆไม่มี
มันเป็นเพราะมันสุกใช่ไหมมันถึงจะเป็นแดงใช่ไหม
เกี๊ยวฟรีๆก็
อ๋อ เขียวเปล่าๆเนี่ยหาง่ายอยู่แต่ถ้าแดงล้วนๆน่ะยากเลย ไม่ค่อยมีใครแบ่งขายใช่ไหมส่วนมากก็จะปนเนาะเออ
มาจะแบบ
อ๋อมันจะมาเป็นแบบนี้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ตะไคร้กัน อันนี้ขิงข่าตะไคร้ มาเป็นชุดเลยนะครับ ตะไคร้มันใหญ่มากต้องออกเสียงสูงหน่อยใบมะกรูด โอ้ตะไคร้
ดูค่ะค่ะ
ข่าโอ้โห มาตรงแถวนี้จมูกโล่งไงก็ไม่รู้ ขิงข่าตะไคร้ พูดได้คำเดียวว่าต้มยำ
ป้าพรน่ะเขาย้ายจากที่เมืองไปอยู่เป็นตึกอยู่ที่สองตึกข้างๆเจ๊จ๋า
ขิงข่าตะไคร้และมะกรูด อ๋อ
อันนี้ยังไม่แกะอันนี้แกะแล้ว
อ๋อนี่ยังไม่แก่นะ นี่ยังไม่แก่ ฝั่งนู้นจะสวยๆหน่อยแกะสะอาดใสใช่ไหม นี่
อะไรคะพี่
สวยมันสวย
นั่นไงเห็ดหอม น่ะเป็นถุงใหญ่ๆ
ถุงใหญ่ๆโอ้นี่เห็ดหอม เห็ดหอมโอ้โห เห็ดหอมไซส์กลางครับเฮีย
เห็ดหอมแห้งหรือเห็ดหอมสด
แห้งครับ
เห็ดหอมแห้งมีหลายเบอร์เลยใช้กันแต่
เบอร์กลาง มันมีคล้าด้วยเหรอ
ใช่เขามีหลายเบอร์
อ๋อหลายเบอร์
เอาไปซอยเฉยๆไม่เอาสวย
หลายว่า
ไซส์กลางแต่ว่าไม่ต้องสวย
โอ้ย เบอร์นี้ไง รายการเบอร์ถูกขายดีที่สุด
ถุงนึงมันเท่าไหร่กิโลคะ
อันนี้723 โล
3 โล 720
เบอร์นี้คนใช้เยอะสุด
ไอ้สวยนี่คือมันไม่ค่อยแตกนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่คนละสายพันธุ์เลย
อ๋อ
ไม่ที่เราใช้ดอกมันจะหนากว่ามันพันอะไรอ่ะของแมคโครมันดอกหนานะ
มัน น่ะ
มัน แล้วมันไม่เหมือนกันเหรอ
<laughs> มันมีเดี๋ยวเมื่อคืนหาข้อมูลแวบๆแต่จำไม่ได้มันมีเห็ดหอมแบบ original เห็ดหอมแบบชิตาเกะอะไรของเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีเห็ดหลายสายพันธุ์ที่มาทำ
ต้องไปดูหน้าซองของแมคโคร แล้วเราก็มาบอกเขารู้ละร้านนี้จำไว้นะร้านไหน
จำได้ละ
ป่ะหมดละ
หมดละไปจบภารกิจ เที่ยวตลาดไทสำหรับสลัดผักแม่ตะวันระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วย โอ
ไปทาง้ไหน
ยออกทางนี้เลยก็ได้ตรงไหม ลองมอเตอร์ไซค์ลองมอเตอร์ไซค์ทับจ้าง รู้สึกเหมือนน้ำตาจะไหลไหมอันเนี้ย ฉุนพริกฉุนกระเทียม
หายใจไม่ออก มันมีฝุ่นด้วยพัดลมมันพัดฝุ่น
ใส่แมสมานะครับใครมาเดินตลาดไทนะฮะป้องกันฝุ่นป้องกันกลิ่นนะครับผม อีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้ เลยจริงๆให้ตายสิ ก็คือ มะนาว มะนาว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  นาว ก็แบบมีเขาแบบมีมะนาวสุกนะครับมะนาวคั้นน้ำ24181640จ๋า
106 105 100เดียว
106อันนี้มัน240เลยนะ
พี่ลดให้ ขายอยู่108
<laughs> โอ้
106 105 100พี่100นึง
ร้อยเดียวลดกระหน่ำเลยตอนนี้มะนาวก็จะมีมะนาวที่น้ำเยอะนะฮะมะนาวแป้นบ้านแพ้วนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยจะมีมะนาวเรียงเยอะกว่านี้นะ บางคนบางร้านก็คั้นน้ำไว้รอขายเลยนะครับมาซื้อน้ำมะนาวได้เลยนะเขาคั้นไว้ใส่ตู้เลย นะครับ ร้านก็เป็นกระสอบนะครับ ส่วนมากก็20โล30โล นะครับ นี่คือมะนาว นะกระสอบหนึ่งก็มีตั้งแต่200 270ก็มีนะครับ ก็ ถ้าหน้ามะนาวหน้าน้ำมะนาวถูกน้ำมะนาวถูกก็อยากแนะนำให้ซื้อเป็นถุงใหญ่ๆแล้วไปคั้นเก็บไว้ น้ำมะนาวฟรีซได้ครับผม นะครับใส่ถุงเหนียวแล้วฟรีซไว้ นะ สำหรับใครที่ เหนื่อยที่จะคั้นนะฮะเขาก็มีน้ำมะนาวคั้นไว้ขาย ขวดละประมาณ50 60 70นะครับแล้วแต่นะครับอันนี้เขาไม่ได้แช่เย็นไม่ได้แช่ฟรีซนะครับเป็นแช่เย็นไว้ นะครับ นี่ ทีนี้มันก็จะมีไซส์มะนาว100ลูก180 บาท100ลูก140 บาทขึ้นอยู่กับขนาดของลูกมะนาวนะครับ อ่าฮะ อันนี้คือ มะนาวแป้นนะครับบ้านแพ้ว เป็นกระสอบก็มีนะครับ